วันเข้าพรรษา ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ซึ่งตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยมีระยะเวลาสามเดือน ในช่วงฤดูฝน วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา สาเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการจำพรรษา อยู่ณสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ตลอดสามเดือน แก่พระภิกษุสงฆ์นั้น มีเหตุผลเพื่อให้พระภิกษุได้หยุดพักการจาริก การไปเผยแพร่พระพุทธศาสนา ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากในช่วงฤดูฝน และเพื่อป้องกันความเสียหาย จากการที่พระภิกษุสงฆ์อาจจะเดินไปเหยียบย่ำธัญพืชของชาวบ้าน ที่ปลูกไว้ในช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงการจำพรรษา ตลอดสามเดือนนั้น เป็นช่วงเวลาและโอกาสสำคัญในรอบปี ที่พระสงฆ์จะได้มาอยู่จำพรรษารวมกันภายในอาวาสหรือสถานที่ใดที่หนึ่ง เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ และได้แลกเปลี่ยน และได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีกันในคณะสงฆ์อีกด้วย ในวันเข้าพรรษาและตลอดสามเดือนนั้น พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ก็ถือเป็นโอกาสอันดี อันเป็นบุญเป็นกุศล ด้วยการเข้าวัดทำบุญใส่บาตร ตลอดถึงการฟังพระธรรมเทศนา ถือว่าเป็นวันที่พิเศษกว่าวันสำคัญอื่นๆ คือมีการถวายหลอดไฟ หรือเทียนเข้าพรรษา และผ้าอาบน้ำฝน แก่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อใช้สำหรับการอยู่จำพรรษา นอกจากนี้ พุทธศาสนิกชนหลายๆท่าน ก็ยังได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า จะลดละเลิกดื่มเหล้าหรือสิ่งมึนเมาต่างๆ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้มากขึ้น ตั้งตนอยู่ในคุณงามความดี จะไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลงเป็นต้น ความสำคัญและประโยชน์ หนึ่ง ช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านจะประกอบอาชีพทำไร่ทำนา การกำหนดให้พระสงฆ์อยู่จำพรรษา หยุดจาริกไปในสถานที่ต่างๆ ก็ช่วยให้พืชข้าวกล้าหรือสัตว์เล็กๆน้อยๆไม่ได้รับความเสียหาย สอง หลังจากพระสงฆ์จาริกไปเผยแพร่พระพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลาพอสมควร ช่วงเข้าพรรษาจึงเป็นช่วงที่พระภิกษุสงฆ์ได้หยุดพักผ่อน สาม เป็นโอกาสอันดีที่พระสงฆ์จะได้มีเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมสำหรับตนเอง และศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยให้เต็มที่ แล้วนำไปสั่งสอนญาติโยมในวันออกพรรษา สี่ เพื่อให้ชาวพุทธได้มีโอกาสบำเพ็ญกุศลเป็นการพิเศษอย่างเช่น การทำบุญตักบาตร การหล่อเทียนเข้าพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน รักษาศีล เจริญจิตตภาวนา งดเว้นจากอบายมุข และมีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาตลอดระยะเวลาสามเดือน